สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Genius นั่นเองวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้นะอันดับแรก เราก็ทำการดาวน์โหลดแอปอันนี้มา
แอปนะคะ
แอป Wallpaper Unicorn น่ารักก็ขอ แอป Wallpaper Unicorn น่ารักน่ารักดูนะคะ เราจะเลือกดูไหนก็ได้ อันนี้ เราเคยใช้อยู่นี้นะ เนี่ยอันนี้เราใช้ อันนี้คืออันนี้เราใช้นะคะ เราจะเลือกอันอื่น แล้วเราก็เลือกเลยนะว่าเราอยากได้อันไหน เราอยากได้อันนี้ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ตั้งเป็น wallpaper
นอนอะไรล่ะอาบน้ำยังไม่นอนสวนนะตอนเด็ก
wallpaper
ยังอีก เดี๋ยวโดนให้พี่จิ้มถุงเนี่ย
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวโดนให้จิ้ม
แล้วมันสามารถตั้งเป็นรายชื่อนะ
นี่เป็นเด็กผู้ชาย
ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลย มันชื่อ ว่า แอปเราเป็นภาษาอังกฤษนะเราอ่านไม่ออก โอเค ถ้าเกิดใครอยากโหลดก็ไปดาวน์โหลดกันเลย ใครอยากให้เรารีวิวสองแอปนี้ กด1มานะ ถ้าจะให้รีวิวอันนี้กด2โอเค บายบาย